ประเทศไทย เรามีข้าว มีชาวนา มีผืนดิน แต่สิ่งที่เราขาดคือระบบน้ำ และที่ขาดยิ่งกว่าคือระบบคิด ที่จะเปลี่ยนข้าวให้กลายเป็นอนาคต ในขณะที่โลกกำลังถูกเขย่าด้วยสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีน ผลกระทบกระจายไปทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย แต่เราจะไม่รอให้คนอื่นกำหนดอนาคตของเราอีกต่อไป ประเทศไทยต้องมีเกมของตัวเองที่ออกแบบได้เอง และมันเริ่มต้นจากจุดแข็งของเรา ข้าวไทยและสินค้าเกษตร ที่เคยมองว่าเป็นภาระ กลายเป็นเครื่องมือสร้างอนาคต เราจะใช้สิ่งนี้เป็นสะพานสู่การลงทุนในโครงการขนาดใหญ่ เช่น ระบบชลประทาน ระบบท่อ และอื่นๆ ที่จะพาประเทศไทยไปสู่อนาคตใหม่ โครงการนี้ไม่ใช่ของรัฐบาล ไม่ใช่ของพรรคการเมืองใด แต่คือแนวทางที่ประชาชนสร้างร่วมกัน ด้วยข้าวในมือและศักยภาพที่เรามี สิ่งที่เราต้องการจากรัฐ ไม่ใช่การสั่ง แต่คือการไม่ขัดขวาง การเปิดพื้นที่ที่ประชาชนมีสิทธิ์ สปก. และราชพัสดุ เท่ากับที่ของประชาชน สนับสนุนด้านกฎหมายและการค้าระหว่างประเทศ เพราะข้าวหนึ่งถุงสามารถแลกได้ทั้งโครงสร้างพื้นฐานและอนาคต เราเรียกสิ่งนี้ว่า double consumption เท่ากับเกิดการบริโภคสองทาง ข้าวกลายเป็นระบบน้ำ ข้าวกลายเป็นเทคโนโลยี ข้าวกลายเป็นอนาคตของประเทศ และทั้งหมดนี้ขับเคลื่อนโดยชาวนา ชุมชน เอกชน นักคิด และผู้มีหัวใจอยากเห็นบ้านเกิดดีขึ้น ขอแค่รัฐเปิดทางให้เรา แล้วเราจะสร้างเอง นี่ไม่ใช่โครงการกู้ ไม่ใช่การขอ แต่คือการแลก ข้าว 5 ล้านตันต่อปี ราคาตันละ 30,000 บาท มูลค่า 150,000 ล้านบาท แลกกับระบบชลประทาน ระบบท่อทั่วประเทศ 10 ปี รวม 1.5 ล้านล้านบาท หนึ่งครั้งแต่ใช้ได้ทั้งชาติ รัฐได้อะไร แวตปีละ 10,500 ล้านบาท ภาษีนิติบุคคล 2,000 ถึง 3,300 ล้านบาท ส่งออกข้าวเพิ่มอีก 4,500 ล้านบาท รายได้รวม 16,700 ถึง 18,300 ล้านบาทต่อปี แต่จ่ายจริงแค่ 133,000 ล้านบาทต่อปี และระบบนี้ใช้ได้อีก 30 ถึง 50 ปี โดยไม่ต้องลงทุนเพิ่ม ชาวนาได้เงินแน่นอน ข้าว 5 ล้านตัน ผลิตได้ 2 ถึง 3 รอบต่อปี ต้นทุนน้ำลดลง 30 ถึง 40% สร้างงาน 1 ล้านตำแหน่งต่อปี พื้นที่ที่เคยปลูกไม่ได้กลับมาผลิตพืชมูลค่าสูง ข้าวส่วนเกินนำไปแลกเทคโนโลยี เงินทุน อนาคต GDP เกษตรเพิ่ม 40,000 ล้านบาทต่อปี ส่งออกข้าวเพิ่มหลายล้านตันต่อปี ราคาข้าวมีเสถียรภาพ ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนกระจายทุกจังหวัด นี่คือทรัพย์สินของชาติ ที่สร้างรายได้ไม่รู้จบ จ่ายครั้งเดียว แต่ได้คืนทุกปี ได้งาน ได้ภาษี ได้อาหาร ได้เทคโนโลยี และได้อนาคตของประเทศไทย นี่คือเกมใหม่ที่เราคนไทยออกแบบเอง ไม่ใช่ดีลลับหลังบ้าน แต่คือโครงการของประชาชน เพื่อประชาชน โดยประชาชน เรากำลังสร้างแพลตฟอร์มกลาง ให้ทุกคนร่วมเสนอ รู้เห็น ตรวจสอบ และเป็นเจ้าของร่วม เกษตรกร ผู้รับเหมา ผู้เชี่ยวชาญ สตาร์ทอัพ หรือใครก็ตาม ที่อยากเปลี่ยนแปลงประเทศด้วยมือเราเอง แชร์วันนี้ เพื่ออนาคตที่ดีของเราทุกคน กดติดตามเราไว้ และเรามาร่วมกันสร้างพิมพ์เขียวประเทศไทยไปด้วยกันครับ ในสงครามชัยชนะเริ่มจากแผนที่ดี ในประเทศไทย คนทำนากำลังสู้ศึกที่ไร้ราคา ศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่ภัยธรรมชาติ แต่คือวงจรที่ไม่มีวันเปลี่ยน ข้าวมากเท่ากับราคาตก ชาวนาไม่มีอำนาจต่อรอง เพราะเราไม่มีแผน แต่หากวันนี้เราขายล่วงหน้า เราจะรู้ราคาข้าวล่วงหน้าทุกเม็ด และนำข้าวไปแลกเป็นโครงการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ 5 ล้านตันต่อปี คูณ 10 ปีเท่ากับ 50 ล้านตัน ราคาข้าวสารเฉลี่ย 30,000 ถึง 35,000 บาทต่อตัน เกษตรกรมีรายได้แน่นอนกว่า 150,000 ล้านบาทต่อปี แลกกับโครงการชลประทานระบบท่อ และจะทำให้เพิ่มผลผลิตได้อีก 30% ต่อปี ประเทศมีทุนเพื่อเปลี่ยนอนาคตทันที วันนี้ประเทศไทยไม่มีระบบจัดการน้ำ ฝนตกเท่ากับน้ำทิ้ง แต่ถ้ามีระบบท่อน้ำไปถึงทุกไร่ทุกฤดู ผลผลิตเพิ่มทันที 30% นี่คือรายได้ใหม่ที่เราไม่เคยใช้ รถเก่าที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปเท่ากับของหมดอายุ แต่อย่าปล่อยให้กลายเป็นเศษเหล็ก ข้าวบวกรถเก่า สามารถนำไปแลกรถไฟฟ้า EV ไฮโดรเจน หรือของที่มีมูลค่าได้ นี่คือการรีเซ็ตระบบขนส่งในครั้งเดียว Barter Trade คือกุญแจยุทธศาสตร์ รถเก่าบวกข้าว สามารถนำไปแลกรถ EV และแบตเตอรี่ลิเธียมได้ ข้าวและยางเท่ากับสนามบินเมืองรอง สินค้าเกษตรแลกเทคโนโลยีเมือง 100 แห่ง โครงการที่เคยอยู่บนกระดาษวันนี้ แลกให้เกิดจริงได้ แผนนี้สร้างงาน 1.5 ล้านตำแหน่ง เงินหมุนเวียนปีละ 750,000 ล้านบาท รายได้รัฐเพิ่มหลายหมื่นล้าน นี่คือชัยชนะของยุทธศาสตร์ ไม่ใช่โชคชะตา เสาหลัก 4 บวก 1 และบวกอีก 1 คือความโปร่งใส ทุกข้อตกลงอยู่บนบล็อกเชน ทุกเม็ดข้าวตรวจสอบได้ ไม่มีโกง ไม่มีคนกลาง นี่คือกลยุทธ์ที่คุณต้องเป็นส่วนหนึ่ง แลกสินค้าเท่ากับขายล่วงหน้า มาร่วมเขียนยุทธศาสตร์ชาติด้วยมือของคุณเอง กดติดตามเราไว้ และเรามาร่วมกันสร้างพิมพ์เขียวประเทศไทยไปด้วยกันครับ ข้าวไทยจะไม่เป็นของเหลือ แต่จะเป็นอาวุธเปลี่ยนโลก โลกไม่ได้ขาดเงิน แต่ขาดอาหารที่เพียงพอ มีคนกว่า 700 ล้านคนที่ยังหิวโหย ในขณะที่ข้าวไทยบางส่วนกลับถูกขายต่ำกว่าทุน วันนี้เราจะไม่ขาย แต่จะใช้เพื่อแลก เพราะข้าวไทยคือสกุลเงินใหม่ของโลก เราจะเปลี่ยนข้าวจาก commodity ให้กลายเป็น strategic asset สินทรัพย์ระดับชาติ เราใช้ข้าวแลกทรัพยากร แร่ น้ำมัน พลังงาน แลกเทคโนโลยี เครื่องมือแพทย์ EV ระบบน้ำ แลกนวัตกรรม AI โรงพยาบาล Clean Energy และเราจะสร้างศูนย์ Barter Trade พร้อมอุตสาหกรรมต่อเนื่อง แปรรูปและโลจิสติก เพื่อให้ GDP ไทยเติบโตโดยไม่ต้องรอใคร ข้าวไทยจะเป็นอาวุธทางการทูต สร้างพันธมิตรทั่วโลก โดยไม่ต้องยิงแม้แต่นัดเดียว เราจะใช้ข้าวเจรจาสิทธิทางการค้า เปิดตลาดใหม่ ต่อรองมติใน UN และ World Trade Organization ไทยจะไม่ใช่ผู้ตามอีกต่อไป และจะเป็นเจ้าภาพ Global Rice Exchange ที่กำหนดราคาข้าวใหม่ในโลก บนระบบบล็อกเชนที่โปร่งใส 1% จากข้าวทั้งหมดเท่ากับข้าว 50,000 ตันต่อปี เลี้ยงชีวิตคนได้หลายล้าน นี่คือ Thai Rice for Peace ข้าวจากหัวใจของชาวนาไทย ส่งถึงประเทศยากจนและพื้นที่วิกฤต พร้อมจัดตั้ง Global Rice Fund กองทุนข้าวเพื่อโลก ข้าวไทยที่ไม่ใช่แค่ให้อาหาร แต่ให้ชีวิตและความหวัง ชาวนาไทยจะไม่ใช่ผู้รอรับอีกต่อไป แต่คือนักการทูตอาหารโลก เราจะเปลี่ยนบทบาทจากผู้ผลิตเป็นผู้นำ จากภาระเป็นพลังของชาติ เยาวชนไทยจะได้รับแรงบันดาลใจ และทุกคนมีส่วนร่วมได้ ตั้งแต่ชาวนาจนถึงคนรุ่นใหม่ ข้าวไทยจะไม่เป็นของเหลือ แต่จะเป็นของล้ำค่า เรากำลังประกาศอำนาจโลกใบใหม่ ที่เริ่มจากข้าวในมือของชาวนาไทย หากคุณเชื่อว่าข้าวไทยเปลี่ยนโลกได้ ช่วยกันแชร์ ช่วยกันส่งต่อ และประกาศไปพร้อมกัน เกษตรกรไทยและคนไทยทุกคน เรามาช่วยกันสร้างความสุขให้แก่มวลมนุษยชาติ ด้วยการแลกเปลี่ยนและแบ่งปันกันเถอะ สมัครเป็นอาสาสมัครพิมพ์เขียวประเทศไทย เพราะอำนาจอยู่ในมือคุณ วันนี้พิมพ์เขียวประเทศไทย Food Politics พลิกอำนาจโลกด้วยข้าวไทย กดติดตามเราไว้ และเรามาร่วมกันสร้างพิมพ์เขียวประเทศไทยไปด้วยกันครับ นี่คือชีวิตที่เราคุ้นเคย ชีวิตของคนไทยที่ตื่นแต่เช้าเหงื่อไหลตั้งแต่ยังไม่แสง เพื่อความหวังเพื่อความมั่นคงของครอบครัว ประเทศไทยไม่ได้ขาดทรัพยากร เรามีทั้งข้าวทั้งน้ำ เรามีป่าและทะเล แต่เราขาดวิธีคิดและการจัดการ ที่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามี ข้าวไทยไม่ใช่แค่สินค้า แต่มันคือน้ำมันบนดินที่ขึ้นใหม่ได้ทุกปี ถ้าเราจัดการให้ถูก มันจะกลายเป็นทรัพย์สินของชาติ สร้างรายได้ให้ลูกหลานได้ทุกปี ทุกยุค ทุกคน วันนี้พิมพ์เขียวประเทศไทย ได้วางระบบใหม่ให้ประเทศเดินไปข้างหน้า ด้วยสี่เสาหลักบวกหนึ่ง เกษตร พาณิชย์ ท่องเที่ยว สาธารณสุข และเทคโนโลยี เราสามารถพลิกฟื้นประเทศไทยอย่างยั่งยืน นี่ไม่ใช่แผนของรัฐบาลใด แต่มันคือแผนของพวกเราทุกคน และวันนี้เราขอเชิญคุณมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ประเทศไทยของเรา จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นประเทศไทยที่ลูกหลานภูมิใจ ว่าเราเคยร่วมกันวางรากฐานไว้ให้แล้ว คลิกติดตามเราแล้วมาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ไปด้วยกันครับ ประเทศไทยคือดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องราว แต่ยังไม่ได้ถูกเล่าให้โลกรู้ เรามีวัดวาอารามเก่าแก่ มีตำนานวีรชน มีศิลปะและประเพณีที่หยั่งรากลึกกว่าหลายร้อยปี เพราะเรายังไม่ได้เปลี่ยนอดีตให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ลองจินตนาการ วัดร้างกลางหมู่บ้านกลับมาสว่างไสวด้วยโฮโลแกรม เล่าเรื่องวีรชนไทยผ่านแว่น VR นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินตามเส้นทางบุญ พร้อมฟังเสียงประวัติศาสตร์จาก AI Guide ถึงเวลาแล้วที่เราจะนำเรื่องในโลกอดีตมาปรากฏในโลกปัจจุบัน ด้วยเทคโนโลยีแห่งโลกอนาคต Value Creation Tourism จะสร้างพลังเศรษฐกิจใหม่ให้ไทย แบบจับต้องได้ พัฒนาแหล่งท่องเที่ยว 100 แห่ง เพิ่มการใช้จ่ายนักท่องเที่ยวจาก 1,500 บาท เป็น 3,500 บาทต่อวัน นักท่องเที่ยว 40 ล้านคนต่อปี เท่ากับเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจมากกว่า 80,000 ล้านบาทต่อปี สร้างงานใหม่กว่า 100,000 ตำแหน่ง กระตุ้นการลงทุนในเมืองรองมากกว่า 300,000 ล้านบาท และเราจะไม่พึ่งเงินกู้อีกต่อไป แต่จะใช้ข้าวไทยและสินค้าเกษตร แลกเทคโนโลยีระดับโลก เพื่อปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยว สร้างดิจิทัลแกลเลอรี่ในชุมชน คืนชีวิตให้ศิลป์วัฒนธรรมของเรา ประเทศไทยไม่ต้องเปลี่ยนตัวตน แค่กล้าลุกขึ้นเล่าเรื่องตัวเอง ด้วยภาษาของโลกยุคใหม่ และนี่แหละ Value Creation Tourism อดีตที่เล่าขาน ปัจจุบันที่สัมผัสได้ อนาคตที่จับต้องได้ ขอเชิญทุกท่านมาร่วมกันสร้างประเทศไทยในแบบที่เราฝัน ให้ลูกหลานของเรามีโอกาสเห็นอดีตอันงดงาม และมีอนาคตที่มั่นคงไปพร้อมกัน นี่คือโอกาสของพวกเราทุกคน ที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนา ด้วยสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ด้วยหัวใจไทย กดติดตามเราไว้ และเรามาร่วมกันสร้างพิมพ์เขียวประเทศไทยไปด้วยกันครับ